สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูตัวตาเหยี่ยวมิฮอคนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะสุ่มได้หรือเปล่า ตอนนี้ถังเรามีอยู่ที่ 323 ถังนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไป 300 ถังเลยว่าเราจะได้ตาเหยี่ยวมิฮอคหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ตาเหยี่ยวมันเป็นตัวละครสายพิเศษนะครับผมที่จะเป็นสายใน รูปหัวกะโหลกสีม่วงนี้นะครับผมจะมีตาเหยี่ยวมิฮอคเพิ่มเข้ามาใหม่ โอ้โห damage 42,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าตาเหยี่ยวผมจะได้หรือเปล่า ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูตัวละครในทีมผมจะมี เฮ้ย เรามีลูฟี่อัพ 13 ดาวนี่ว่า มีโดฟามิงโก เอสผมจะไม่เล่นเนาะ ผมจะเปิดสี เขียวแล้วกัน เราจะหาโดฟามิงโกนะครับ รูปปีกเรา จินเบย์เยอะจัด กำปั้นซาโบเรามี 2 ไม่เอา รูปหัวใจโหแครอทเรามีตัวเดียวเอเนมีเยอะ ส่วนรูปสีเขียวโหแฟรงกี้มี 7 ตัวครับ โดฟามิงโกมีอีกเหลืออีก 3 โอเค ผมจะเปิดหาโดฟามิงโกเพื่ออนาคตจะได้อัพขึ้นเป็น 15 ดาวนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วมา 300 ครั้งขอยกให้กับบาสีเขียวไปเลยนะครับผม เรามาดู 10 ครั้งแรกเลยเปิดเลยครับผมไม่รอช้า ครั้งนี้มันต้องมาแหละตาเหยี่ยวมิฮอค โอ้โห คือมันจะออกยากมากนะ เพราะว่ามันเป็นสายพิเศษนะครับ ผมจะเปิดอันไหนก็มีโอกาสได้รับทั้งนั้น แล้วก็โอกาสกว่าจะออกว่ายากแล้ว โอกาสที่จะได้เป็นตัวละครตัวนั้นยากไปอีกนะครับผม มา มันต้องไม่เกินความสามารถของเราดิ 300 รอบขนาดนี้ ไม่ออกให้มันรู้ไปนะครับ 300 รอบ 300 รอบหาตัว ไอ วันนั้นที่มันเป็นตัวใหม่เรายังได้ไปกี่ตัวว่ารวมแล้ว 5 ตัวนะครับ แต่ว่ามันออกง่ายไงตัวนั้น แต่ไอตัวนี้มันเป็นสายพิเศษ มันต้องมาครับ ต้องมีสิ ขอคุมะก็ได้อะ คุมะออกหน่อยก็ดีอะ เอาสีฟ้าสัก10 ครั้งดิ ไม่มาอยู่ดี ขอหน่อย ฉันอยากได้ตายเยี่ยวอะครับ โอ้ย เอ้ย เซนโงคุ สายพิเศษเริ่มมาแล้วหนึ่ง เอ้ย ไม่เอาโซฟดิ รัวๆนะครับ เราต้องรัวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ โรบินไม่เอานะจ๊ะ ใส่อย่างเดียวครับผม โอ้โห ไม่เอาสิ ไม่เอางี้ อ๋อ เหมือนจะเกลือ เหมือนจะเกลือสุดๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ครบ 300 รอบเราจะได้ตาเหยี่ยว 2 ตัวอยู่นะครับผม ได้ 8 ดาว100 ได้ 8 ดาวเวล 180 อยู่เว้ย เอาวะ 100 กว่าครั้งแล้ว โอ้โห เพิ่งจะได้ SS ตัวแฟรงกี้ เพิ่งจะได้ SS สายสีเขียวอะ เผลอแป๊บๆนี้แบบ โอ้โห มันไม่ออกจริงๆ ออกยากเกิน แต่เหยี่ยวมีฮอค ผมจะรัวๆนะครับผม มันจะไม่ได้จริงๆหรือ มา ให้มันรู้ไปดิ ไม่น่าจะไม่มีแววเลยวะ แบบกว่าจะได้เซนโงคุตัวหนึ่งก็ว่ายากแล้วแต่เซนโงคุก็กากจัด อ๋อ5ดาวก็ไม่โผล่สักตัวหนึ่ง นี่มาแล้วหนึ่ง บน5ดาวไม่โผล่ตัวหนึ่งมันก็ไม้ผมตัวหนึ่งจริงๆด้วยนะ ปั๊บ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  หรือสีเขียวมันไม่คู่ควรกับเราวะ โดฟามิงโก้นี่ก็ไม่ได้สักตัวเลยเนาะสีรูปหัวใจบ้างเอาอีแครอท ไหนซันจิเอสมา ไม่ได้เอาซาโบด้วยเอาแม่งทุกสายแหละตอนนี้โอ้โหฟูจิมาเลยเว้ย มาเลยเว้ยสายกำปั้นเนี่ย ฟูจิมาได้ซาโบต้องมาได้ครับ อ้ายไม่มาแวะไปเอาอุโซบก่อน อุโซบอยู่ไหนล่ะ กลับมาโดฟา แม่ไม่ออกจริงๆเว้ย SS เนี่ย เกินเราต้องเหลือไว้เท่าไหร่23ถัง เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง ยังดียังดีนะครับผมเอาตัวเดียวก็ได้วะกูไม่เอาหลายตัวหรอก <laughs> แม่งยากจัด ไป ปั๊บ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  อีก20ครั้งสุดท้ายเอ้ย3ลองเหลือไว้เท่าไหร่วะ23เนาะอีก20รอบอยู่นะครับ แม่รัวๆไม่ได้ลุ้นกันเลยไม่ออกเลยอะครับ มาครั้งสุดท้าย ผมรีบเปิดรีบไปอัพตัวนะครับผมอยากให้เห็นตาเหี่ยวมิฮอคกันวะ300ครั้งผมเสียทิ้งฟรีๆเลย แม่งเกลือจะหายเลิกท้อที่จะไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ของไอ้นั่นแล้วผมอะ เซิร์ฟจริงผมนี่ท้อเลยมาตาเหี่ยว1 2นะครับตาเหี่ยว2ตัว โอ้ยกูเอาจากนี้ก็ได้วะ ตาเหี่ยว2ตัวครับผมโอ้ยผมสุ่มบาร์ไป1,000 รอบแล้วอะสุ่มถังอะ 1,000 ครั้งแล้วอะสายฟรีนะครับเนี่ยผมสุ่มไปได้ไงวะ 1,000 มาโอเค200อะครับ อันนี้มีโอกาสได้ตาเหี่ยวมิฮอคนะ200ชิ้นมันต้องมาแล้วตาเหี่ยวอันหนึ่งครั้งแรกปั๊บไม่เอากาเกินแฮนค็อกครั้งที่2ต่อ ปั๊บไม่เอาคุซันนะครับผมจะเอาตาเหี่ยวมิฮอค อ้าวตัวเต็มแม่งเลยขัดขวางชิบหายว่ะ มา อย่ามาขวางสิ มาขอหน่อยสิ ขอตาเหี่ยวให้ฉันหน่อย ตาเหี่ยวโอ้ยทำไมวะ อาไคนุคุซันแฮนค็อกตัวนี้ก็คงจะเป็นคิซารุสินนะ แม่ นั่นไงโอ้โหคอกคนได กากเกิน โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยผมเปิด เอาโดฟาก่อนโดฟาไว้อัพ ไว้อัพไว้อัพไว้อัพตาเหี่ยวเดี๋ยวเราได้อีกตัวหนึ่งแม่งเอ้ยอีก2ตัวหาจากไหนวะถึงจะขึ้น10ดาวได้ครับผม มันจะสู้ใครได้ปะเนี่ยอ๋ออัพก่อนเลยอะครับ1 2 3แม่ เศษหมด4เอา ไปคอกโคไดไปแล้วลูกลาจากเปิดได้เมื่อกี้ไปดีเถอะจ้าตาเหยี่ยว6ดาวแล้วโอ้โหคือ damage ขึ้นเยอะจัด นี่รูป skill อย่างเท่ครับผมก็น่าจะได้เต็มที่แค่8ดาวครับทุกคนตาเหยี่ยวผมโอ้ย เสียใจจริงๆเลยโหดูของลูฟี่เราของแน่นจังวะโอ้โหนี่ของสูงสุดแล้วนะครับผมหมายถึงชุดกับหินนะส่วนอาวุธยังไม่สูงสุดเลยว่ะอาวุธแดงผมหาไม่ได้อะครับผม โหลูฟี่ผม280,000พลัง1ล้านนะครับเลือด4.9 ล้านอัพสุดยังอัพยังไม่สุด ยังไม่สุดจริงๆด้วยอัพยังไม่สุดนะครับนี่ก็เป็นระบบฮาคิของเซิร์ฟเราก็มีนะถ้าอัพขึ้นมาถึงนะครับผม ก็โอ้โหดาวที่14รออยู่ลูฟี่มีแต่10ดาวสีส้มใช้2ตัวเลยผมไม่ไหวอะครับไม่อยากใช้ตัวดีๆไปย่อย ก็โอเคครับผมแต่เดี๋ยวมิฮอคเราก็เดี๋ยวลองลงให้ดูก่อนลืมลงไปตีให้ดูนะครับจะมาโอเคอะไร อัดตัวอัดตัวอัดตัวเราต้องอัดตัวให้เป็น skill สุดท้ายปลดล็อกก็คือเลเวล100อะครับ มา skill 3ปลดล็อก skill 3ปลดล็อกอันนี้ปลดล็อกทั่วไปเราต้องปลดตอนเลเวล100นะครับถึงจะได้ skill 4แต่ถ้าเป็นระดับ5ดาวอ่ะปลดล็อกตอนเลเวล80เราก็จะได้ skill สุดท้าย เรียบร้อยมา ตายยมมิฮอคผมพร้อมที่จะสู้แล้วนะครับใส่ชุดให้มันหน่อย มาไม่อัพอะไรทั้งสิ้นนะครับ damage 10,000 อ่อนจังวะ damage 10,000 เดียวอะครับตีใครได้วะเนี่ยมีแต่โอ้โหเลเวล100ทั้งนั้นเลย เราจะไปสู้กับใครนี่ไม่โหโซโลนี่ก็10ดาวสู้ใครไม่ได้นะเนี่ย เอ้ยนี่ไงคู่ต่อสู้ที่สูสีดูเดือดที่สุด สายสีม่วงอ่ะโอเค มาดูตาเหยี่ยวมิฮอคกันเลยนะครับ ขอมีเพื่อนร่วมทีมหน่อย ไปเรามารับชมตาเหยี่ยวมิฮอคกันเลย มาดูตาเหยี่ยวมิฮอคนะครับผมตีเฉยฟับเรียบร้อยนามิหลับ โอ้ดูตอน skill โอ้โห skill อย่างเท่ทำไมมันตายง่ายจังวะเลเวล100โห skill อย่างเท่ครับเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ามันตายง่ายเกินเดี๋ยวผมลองหาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันแต่ว่ามันมีแต่คนแบบแต่ละคนมันเวลเยอะไปหมดแล้วอะของเราเวลน้อยนะครับผมตาเหยี่ยวเราได้แค่แบบ6ดาวเองอะแม่งดวงซวยสุ่มไป300ครั้งไม่ได้สักตัวเลย อะไรจะขนาดนั้น อ่ะมาคนนี้ก็ได้แต่ว่าเขามีซาโบไอ10ดาวด้วย เราต้องเอาลูฟี่ไปค้ำหัวด้วยนะครับผมมา ลองดูกันเลยตาเหยี่ยวมิฮอคผมจะเป็นยังไงนะครับ แต่มันตีแรงอยู่นะผมว่า นะครับ นี่เรียบร้อยโหยเกือบตาย skill จังหวะนี้หลับไปอีก2ลูฟี่ผมต่อยโหต่อยซาโบไม่ตายด้วย มาเรียบร้อยตาเหี่ยวเราไม่ได้ดูเลย ลูฟี่เก็บงาน เรียบร้อย โอเคครับผมก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันให้ดู skill เบื้องต้นไปก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ดูแบบเต็มๆรูปแบบเดียวจะทำรีวิวให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากดูก็พูดคุยหรือว่าร้องขอเข้ามาได้นะครับผมถ้ามีคนอยากดูเยอะเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันสำหรับรีวิวตาเหยี่ยวมิฮอคนะครับผม login 3 วันได้ตัวละครตาเหยี่ยวมิฮอคไปเล่นกันฟรีๆนะครับผมอย่างเท่นะครับตอนปล่อย skill ก็โอ้โหโคตรหล่อเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ